ครับผมวันนี้มีตัวละคร1ดอก4จุดมารีวิวครับกำลังจะ1ดอกทองครับผมเล่นอีกนี้ก็2ดอกแล้วครับผม1ดอกทองส่วนกำลังจะ1ดอกทองครับ มาดูรายละเอียดตัวละครครับแข่งมาทั้งหมด 6,000 กว่านะครับชนะมา 3,000 กว่าแพ้ 2,000 นะครับผม อัตราชนะทั้งหมด 52% ครับ kill ทั้งหมด kill มา 101,000 นะครับผมตาย 48,000 ครับผมอัตรา kill death 70% ดีทุกอย่างครับผม headshot 67% kill หนีลบมา 700 กว่าครั้งครับผมมาดูรายละเอียดตัวละครครับผมมาดูอาวุธครับ นี่ครับอาร์คถาวรครับอาร์คคิดถาวร P90 ครบหมดนะครับอาร์คทอง7วันยังไม่เปิดอันนี้ปืนใหม่ถาวรครับสไนนะครับผมสไนเขียว Barrett ครับผมครบครับสไนเขียว Barrett ครบหมด ส่วนนี่ครับ DSR ครับผม item rare ครับผม DSR item rare เทบางนาครับส่วนซองนะครับผมแจ็คแฮมเมอร์ซองควง ซองขาวนะครับแจ็คแฮมเมอร์ซองควง item rare เหมือนกันครับแจ็คแฮมเมอร์ส่วนพกนะครับผม พกโม่ก๊อก พกคู่นะครับครบหมดครับผมตัวละครครับตัวละครเบเล่1วันครับเบเล่1ใบครับฉายาครบ1ช่องดู item ครับ สับปืนเร็ว1ชิ้นครับผมเหลือมาดูฉายาครับ ฉายาครับผม ซองนี่ครบนะครับลั่นเกือบครบคุมเกือบครบวิ่งเกือบครบสไนเกือบครบ พกเกือบครบครับที่เหลือขาดอย่างละช่องครับผมอันนี้ครบอย่างเดียวครับที่เหลือขาดอย่างละช่องครับผมเกือบครบหมดครับผมตัวนี้ยังที่สำคัญยังไม่ยืนยันอีเมลนะครับผม ไปใส่เมลของตัวเองได้หมดเลยครับ